ที่มีวัฒนธรรม กีฬาสีที่มีวัฒนธรรมร่วมเข้ามานะคะ ตอนนี้มาดูเด็กๆซ้อม ก็น่าตื่นตาตื่นใจ บางสีก็ไปซ้อมที่สนามแล้วบางสียังซุ่มซ้อมอยู่นะคะอันนี้เป็นบายสีสู่ขวัญเป็นเผ่าลาว เป็นเผ่าลาว เอ่อแต่ละสีก็จะเอาวัฒนธรรมผสมไปด้วยกับ กีฬาสีก็เป็นเรื่องแปลกนะคะเป็นเรื่องที่คุณครูเสนอในที่ประชุม เอ่อ ผู้อำนวยการอย่างดิฉันก็เห็นถ้าเสียงข้างมาก ก็จะยอมแพ้ก็เลยเป็นกีฬาสีบวกวัฒนธรรมตอนนี้กำลังซุ่มซ้อมกันอยู่นะคะก็ฉายฉายไปดูได้ ตอนนี้ซุ่มซ้อม ก็มาดูตั้งนานมาดูตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วก็น่าน่ารักไปอีกแบบน่ารักไปอีกแบบนะคะ ก็ถ้าลาวนี่ก็ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ก็จะไม่ยากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น ภูไทยย้อ กะเลิงโซ่อะไรก็จะเป็นวัฒนธรรมที่ยากกันสักหน่อย ก็ก็วันวันจริงเนี่ย จะจะไลฟ์สดให้ดู น่าดูทั้งนั้นเลยนะคะน่าดูทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้กำลังซ้อมแล้วเรื่องเรื่องเอ่อสกปรกเลอะเทอะก็ยังมีบ้าง นะคะเพราะว่าซ้อม ตอนนี้นี่กำลังหาจุดเด่นของตัวเองอยู่ หาจุดเด่นของตัวเองอยู่นะเผ่า กีฬาสีสีชมพูเผ่าลาว ใช่ไหมปาล์ม เผ่าลาวนะคะ ก็มาแอบมาแอบดู มาแอบดู ทั้งคนตัวเล็กๆทั้งคนตัวใหญ่ๆแสดงได้น่ารักดีนะคะน่ารักดี ก็ดูว่าจะได้ที่หนึ่งไหมในวันนั้น ก็มาดูกันดูนะคะว่ามาติดตามกันดูนะคะเรื่องน่า รักจะตาย นี่ค่ะเผ่าลาวค่ะ หอมดอกผักขยงนะคะผักขยงหรือผักขยงผักขยงถ้าออกเสียงอีสานจะเป็นผักขยง